สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับก็แสดงความยินดีกับแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมล้างแค้นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้สำเร็จแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเอาคืนแบบทบต้นทบดอกหรือไม่นะครับถึงแม้ว่าสกอร์เนี่ยจะ ไม่ได้ขาดลอยแบบที่จะทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลสะใจได้แต่ว่าการที่อาร์เซนอลเก็บสามแต้มจากพวกเขาได้ในนัดนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเกือบจะการันตีการจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เนื่องจากว่าอีกทีมเดียวที่มีสิทธิ์จะทำแต้มทาบอาร์เซนอลก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาแข่งไปสามสิบหกนัดมีหกสิบห้าแต้มนะครับเหลืออีกหกแต้มให้เก็บคะแนนซึ่งก็มีโอกาสที่จะมีแต้มเพิ่มเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียอาร์เซนอลมีสามสิบสี่ลูกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ยี่สิบสี่ลูกนัดสุดท้ายอาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็คงจะไม่ถึงขนาดแพ้หลุดรุ่ยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยทำผลต่างประตูได้เสียแซงไปได้นะครับสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็ไม่รอที่จะให้ถึงสัปดาห์หน้าค่อยดีใจนะครับตอนนี้ก็ดีใจแล้วว่าอาร์เซนอลสามารถทำได้ตามเป้าเก็บสามแต้มจากทีมแกร่งอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสามารถคว้าตำแหน่งรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้น่าภูมิใจมากนักแต่ก็ต้องมีสักเศษเสี้ยวหนึ่งที่มันทำให้เราก็เออก็ดีกว่าอีกหลายๆทีมนะครับซึ่งก็อย่างที่เราเห็นว่าสถานการณ์การลุ้น พื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับต่อรายได้ แล้วก็ศักยภาพในการเสริมทัพของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองซึ่งเป็น ไม้เบื่อไม้เมาของอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาลสองฤดูกาลหลังก็โดนอาร์เซนอลผลักไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องไปลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับกับทีมอื่นๆที่ตามมาซึ่งตอนนี้สถานการณ์ตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากลิเวอร์พูลที่แข่งไปสามสิบเจ็ดนัดแข่งไปที่คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาร์เซนอลซึ่งตอนนี้เหลือการแข่งขันอีกนัดเดียวจับจองพื้นที่ตำแหน่งรองแชมป์นะครับในขณะที่อันดับที่สามที่ตามมาเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับยังมีหกสิบหกแต้มเท่าเดิม และก็เท่ากับทางเชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับแต่ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ยี่สิบสองลูกนะครับเชลซีมีอยู่ยี่สิบลูกในขณะที่แอสตันวิลล่ามีผลต่างประตูได้เสียอยู่เก้าลูกนะครับอยู่ในอันดับที่สาม สี่แล้วก็ห้าตามลำดับนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับทีมที่ตามมาในอันดับที่ห้าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งน้อยกว่าแอสตันวิลล่าเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่หนึ่งนัดนะพวกเขามีอยู่หกสิบห้าแต้ม ถ้าพวกเขาเก็บได้หกแต้มก็มีโอกาสที่จะจบในอันดับที่สาม ซึ่งนั่นก็จะ ทำให้ทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีแอสตันวิลล่าแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยต้องไปลุ้นกันเองนะครับในอันดับที่สี่กับอันดับที่ห้าซึ่งเป็นสองอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าโดยนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอันดับรั้งท้ายในบรรดาทีมลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่านัดสุดท้ายพวกเขาจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีซึ่งจะต้องแย่งพื้นที่นี้กันโดยตรงนะครับถ้าหากว่าเสมอกันขึ้นมาเนี่ยแอสตันวิลล่าก็จะเป็นตาอยู่ทันทีนะถ้าพวกเขาสามารถเก็บสามแต้มได้ในส่วนของรายละเอียดนะครับจากเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากว่าอาร์เซนอลจะเก็บสามแต้มได้เนี่ยเรียกว่าทุลักทุเลเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวชุดแข่งทีมเหย้าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ต่อหน้าแฟนบอลอาร์เซนอลที่ต้อง ดิ้นรนมากพอสมควรนะครับในการเอาตัวรอดโดยเฉพาะในช่วงแรกดาบิดดายานี่เซฟเป็นพัลวันนะครับสำหรับการจัดตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองทีมก็จัดเต็มที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอาร์เซนอลเองก็ใช้ดาบิดดายาเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับซ้ายเป็นไมลูอิสเกลี่คู่เซนเตอร์แบ็กก็วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับยาคุบคิวิออนะครับแผงมิดฟิลด์ชุดใหญ่นะครับโทมัสพาเตเดแคนไรส์แล้วก็มาตินูเดกาดด้านซ้ายเป็นมาติเนลลี่นะครับขวาเป็นซาก้าหน้าเป้าวันนี้ใช้เลนโดทรอสซานะครับในขณะที่คายฮาแวร์ตก็นั่งรอโอกาสอยู่ข้างสนามนะครับสำหรับทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็มีข่าวร้ายไม่มีอเล็กซานเดอร์อีซักแม้แต่ในซุ้มมานั่งสำรองนะครับโดยพวกเขาใช้คาลัมวิลสันนะเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆนะผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับแบ็กซ้ายก็ไม่มีคิเรนทิปเปีย ยังไงก็ตามนะพวกเขาก็ยังมีผู้เล่นสำรองที่ดูแข็งแกร่งในแดนหลังนะครับอย่างแดนเบิร์นสเวนบอตแมนฟาเบียนแชร์แล้วก็วาเลนติโนลิปราเมนโตนะครับในขณะที่แผงมิดฟิลด์ก็มีบรูโน่กิมาไรส์ซานโดรโตนาลีขณะที่แนวรุกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเจคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบานแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็คาลัมวิลสันนะครับก็ยังถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเริ่มเกมมาเนี่ยทั้งสองทีมก็พยายามที่จะทำเกมรุกเข้าใส่กันนะแต่ว่าในขณะที่ความผิดพลาดจากผู้รักษาประตูอย่างดาบิดดายานะที่ออกบอลไปเข้าเท้าผู้เล่นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากความพยายามที่จะบิวอัพเกมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเปิดบอลยาวนะแต่มันก็ไม่ยาวพอแล้วก็ไปเข้าเท้าผู้เล่นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ลำเลียงบอลกลับเข้ามาหาโอกาสทำประตูอาร์เซนอลได้แล้วก็เกือบจะเป็นประตูด้วยนะครับโชคดีว่าเจ้าตัวเองก็โชว์ฟอร์ม super save อีกหลายครั้งนะครับจนวันนี้เนี่ยได้รับรางวัล Man of the Match ไปด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเซฟอุตลุดแบบนั้นก็โชว์ฟอร์มได้น่าใจหายเหมือนกันนะเปิดบอลเข้าเท้าของคู่ต่อสู้จน บางทีส่วนตัวดูแล้วยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าจะมีปัญหากับการ ออกบอลแบบนี้ก็เปิดยาวทิ้งๆไปเลยข้างหน้านะครับแล้วก็เปิดออกข้างไปก็ยังจะดีสักกว่านะครับแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าทำแบบนั้นก็คงจะเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ครอบครองบอลแล้วก็พาบอลกลับทำเกมกลับเข้ามาสร้างอันตรายอยู่ดีแต่ว่ายังไงก็น่าจะดีกว่าความพยายามในการที่จะเปิดบอลระยะสั้นแล้วก็ไปเข้าเท้าของคู่แข่งแบบนี้นะครับในเกมนี้เนี่ยรายาเปิดบอลไปเข้าเท้าคู่แข่งในระยะอันตรายถึงสองครั้งนะครับก็เป็นจุดที่นักเตะทีมชาติสเปนรายนี้ต้องไปปรับปรุงนะครับสำหรับการสู้ศึกในฤดูกาลหน้าแต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของการเซฟช็อตมหัศจรรย์เนี่ยรายาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ดีพอที่จะทำให้เพื่อนร่วมทีมและก็แฟนบอลเนี่ยอุ่นใจได้นะครับแต่อย่าไปเหวอทำพลาดง่ายๆให้คู่แข่งได้บอลไป สร้างอันตรายอีกนะเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนมันป้องกันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมลำบากในขณะที่ฟอร์มการเล่นของนักเตะคนอื่นๆนะครับวันนี้ส่วนตัวมองว่าผู้เล่นหลายคนของอาร์เซนอลก็ขาดขาดเกินๆนะครับดูเหมือนว่าจะใช้เวลาไปกับการเปิดตัวชุดใหม่มากเกินไปไหมเพราะว่าดูนักเตะไม่ค่อยฟิตนะบูเอลซาก้าก็เล่นดูไม่มี energy สักเท่าไหร่ไม่ได้วูบวาบอย่างที่เราคาดหวังนะครับกับชุดใหม่มันควรจะเล่นด้วยความน่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้นะครับเดคเคนไรส์ก่อนที่จะยิงประตูก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยฟิตซึ่งอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับตั้งแต่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บมาจะมีคนที่โชว์ฟอร์มได้น่าชื่นชมหน่อยก็จะเป็นเลนโรทรอสซานะครับที่ก็ดูเหมือนจะมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากแล้วก็ทำให้เกมดูไหลลื่นขึ้นมาได้บ้างนะครับนอกจากนั้นก็ต้องชื่นชมยาคุบคิวิออนะครับที่ก็ช่วยป้องกันช็อตสำคัญสำคัญไว้ได้เยอะแล้วก็ทำหน้าที่แทนวิลเลียมซาลิบาได้ดีนะครับแต่ถามว่ายังมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงกันอีกเยอะไหมในทีมอาร์เซนอลชุดนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องของ ความสม่ำเสมอแล้วก็การ เล่นให้ดีตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะในช่วงเริ่มเกมเนี่ยอาร์เซนอลดูจะโชว์ให้เห็นในหลายครั้งว่าครึ่งแรกมักจะเริ่มต้นกันได้ ไม่ active เท่าที่ควรนะครับขาดพลังงานในการสร้างสรรค์เกมขาดพลังงานในการทำเกมรุกสุดท้ายโดนคู่แข่งโจมตีเกือบจะเสียท่าอยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็มาเร่งเอาในช่วงครึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดแรกของรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วในครึ่งแรกที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็เนี่ยครึ่งแรกที่เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เป็นปัญหาอีกนะครับก็คงจะเป็นการบ้านของมิเกลเรต้าแล้วก็อันเดรียแบต้าที่ก็นั่งชมเกมอยู่นะครับจริงๆหลายครั้งที่กล้องจับไปที่อันเดรียแบต้าเนี่ยเราก็อาจจะเคยเห็นแบต้ามีท่าทางเครียดเหมือนกันนะครับในการ ลุ้นเกมการแข่งขันของอาร์เซนอลก็คงจะคิดว่าแล้วกูต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการที่จะเสริมให้ทีมนี้มันลุ้นแชมป์ได้จริงๆจังๆนะครับก็ช่วงนี้มีข่าวที่จะดึงเอา วิกเตอร์ โยเกเรสมาร่วมทีมอย่างจริงจังนะครับอย่างที่ได้รายงานไป ในช่วงสัปดาห์นี้แต่ว่าโยเกเรสเองก็ไม่ยอมที่จะแสดงความชัดเจนนะครับในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าหลังจากการที่เจ้าตัวช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับมีเกมฟุตบอลถ้วยลีกภายในของโปรตุเกสนะครับใน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับก็หวังว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวจะแสดงความชัดเจนในทิศทางของการย้ายทีมหลังจากที่ก็อึมครึมมานานนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็มีเรื่องราวของข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะรอกันอยู่อีกเยอะนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะที่ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณนะครับ